เสียงอ่อยซะแล้ว คุณสามารถ เจนชัยจิตรวนิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐก่อนหน้านี้จำได้นะครับ ถูกรุมด่านะฮะเฮงซวย สวะ ร้อยเอกธรรมนัสล่าสุดบอกคนนอกอย่าแส่
แต่พอหลังประโยคคนนอกอย่าแสแกก็ไม่ใช่จะยอมเมื่อวานคือแบบ เสียงดังอ่ะมีอารมณ์
เดือดดาลน่ะจะเป็นแค่พรรคลูกไล่หรือไงหรือยังไง
ย้อนคุณธรรมนัสอีกต่างหากใครกันแน่โดนขับออกจากพรรค
นั่นนะฮะ มาวันนี้คือข่าวลือมันออกมาต่างๆนานาบอกไปแล้วแย่แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ถูกขับแน่นอน ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับครับ ถูกรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคุณสันติพร้อมพัฒน์เรียกไปคุย ข่าวลือว่ายกหูขอโทษร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย อันนี้ลือหนาหูมาก เจ้าตัวตอบอึกอักอึกอักนะฮะบอก ก็ใครปล่อยข่าวว่าไปถามคนนั้นเอาแล้วกันไปถามคนนั้นเอางี้เอางี้ ทั้งหมดเป็นอดีตไปแล้ว
ไม่พูดแล้ว
เราไปคุยเรื่องอนาคตกันดีกว่า
พี่จ๊อบไปคุยกับท่านสันติเหรอครับพี่
ใช่ก็ไม่มีอะไรก็เป็นคุยทิศทางที่ดีครับคุยกันว่าทุกคนมองเห็นยังไง ลุงป้อมคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับลุงป้อมเขาก็มาคุยกับผมก่อนว่าช่วงนี้งดให้พูดเรื่องเกี่ยวกับ การเมืองเกี่ยวกับรัฐบาลได้ไหมอะไรประมาณนี้ท่านสันติท่านเป็นรองหัวหน้าก็ท่านก็บอกว่าคือประเด็นมันก็
อ่า
รับฟังอ่ะเขาบอกเขาเข้าใจว่าพูดในฐานะ ประชาชนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาได้บอกว่าอยากให้ช่วงนี้เลิกพูดก่อนแต่เรื่องอื่นพูดได้จะขับอะไรผมแล้วผมเป็นสมาชิกคือประเด็นเราเข้าใจแหละว่าถ้าพูด มันก็ ทำให้คนอื่นอาจจะเข้าใจผิดได้ความเป็นพรรคร่วมอะไรก็เข้าใจหมดนะครับทุกคนมีเหตุผลผมก็รับฟัง
มีกระแสออกมาว่าเมื่อวานนี้พี่จ๊อบนี่ได้โทรไป หาร้อยเอกธรรมนัสนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับพี่
กระแสว่าไงอะครับ
ว่าได้โทรไปคุยกันแล้วได้ไปขอโทษขอโพยกันแล้ว
อ๋อแล้วใครบอกเราล่ะเอาเราก็ต้องไปถามเขา
เบื้องต้นได้เป็นการพูดคุยหรือยังพี่
เราก็ถามเขาคือประเด็นผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วเนี่ยคุยเรื่องอนาคตดีกว่า
ก็คล้ายๆกับจะทำตามที่ทางรองหัวหน้าพรรคบอกที่คุณสันติบอกนะให้งดไปก่อนเรื่องการสัมภาษณ์ทางการเมือง ก็ให้งดก็
แต่ก็ไม่ปฏิเสธนะกระแสข่าวว่าไปขอโทษคุณธรรมนัส
ให้ไปถามแหล่งข่าวเอาเองใครบอกมาล่ะก็ให้ไปถามเอาเอง
คือไม่ตอบรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธ
แต่ช่วงนี้ทุกอย่างเป็นอดีตแล้วตุล
ต้องพูดถึงอนาคตแล้วใช่ไหมคะ
มองไปข้างหน้าดีกว่า
อ่ะส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงปิดท้ายเบรกนี้ท่านผู้ชมคะอาหารของทหารเกณฑ์อีกแล้ววันนี้